อาณาจักรฟูนันหรือฝูหนาน ในบันทึกจีน ถือเป็นรัฐแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีการรวมตัวเป็นรัฐขนาดใหญ่ มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาอารยธรรม ในภูมิภาคนี้ ที่ตั้งและอาณาเขต อาณาจักรฟูนันรุ่งเรืองอยู่ระหว่างคริสตศตวรรษที่ 1 ถึง 6 หรือประมาณพุทธศตวรรษที่ 7 ถึง 11 มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองวยาทปุระ ปัจจุบันใกล้เมืองบาพนม กัมพูชา และเมืองออกแอวในเวียดนาม อาณาเขตของฟูนันมีความกว้างใหญ่ไพศาล ครอบคลุมบริเวณลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่าง กัมพูชาและเวียดนามใต้ในปัจจุบัน บางส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย และบางส่วนของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา รวมถึงภาคใต้ของไทย ลงมาถึงแหลมมาลายู ประวัติการก่อตั้งและอิทธิพล ตามตำนานและบันทึกจีน อาณาจักรฟูนันก่อตั้งขึ้นโดยพราหมณ์ ชื่อโกนทินยะ ซึ่งมีเชื้อสายจากอินเดียได้สมรสกับนางพญาขอม ซึ่งเป็นเจ้าหญิงท้องถิ่น การเข้ามาของพราหมณ์โกนทินยะแสดงให้เห็นถึงการรับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากอินเดียอย่างมาก โดยเฉพาะในด้านศาสนา ศาสนาฮินดูและพระพุทธศาสนา รูปแบบการปกครอง ศิลปะและตัวอักษร ความรุ่งเรือง อาณาจักรฟูนันมีความเจริญรุ่งเรืองสูงสุด ประมาณพุทธศตวรรษที่ 8 ถึง 9 โดยมีปัจจัยสำคัญหลายประการ ทำเลที่ตั้ง ฟูนันมีทำเลที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ ตามเส้นทางการค้าทางทะเล ทำให้เป็นศูนย์กลางการค้าและพาณิชย์ที่สำคัญ มีการค้าขายกับต่างประเทศ เช่น จีนและอินเดีย ระบบชลประทาน ฟูนันมีลักษณะเป็นรัฐชลประทาน มีการขุดคูคลองและทำนบกักเก็บน้ำ เพื่อใช้ในการเพาะปลูกข้าว แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ความสัมพันธ์กับต่างประเทศ ฟูนันมีความสัมพันธ์กับทางการทูตกับจีน บันทึกของจีนกล่าวถึงเมืองต่างๆในฟูนันว่า กำแพงล้อมรอบ มีปราสาทราชวัง และบ้านเรือน แสดงถึงความเจริญรุ่งเรือง หลักฐานทางประวัติศาสตร์ หลักฐานสำคัญที่ใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์ของอาณาจักรฟูนันนั้น ส่วนใหญ่มาจากบันทึกของจีน ซึ่งกล่าวถึงการส่งทูตจากฟูนันไปยังจีนหลายครั้ง นอกจากนี้ยังพบหลักฐานทางโบราณคดี เช่น ซากเมืองโบราณ เมืองท่าออกแอว เหรียญฟูนัน และงานแกะสลัก ประติมากรรมต่างๆ ที่แสดงถึงอิทธิพลของอินเดีย ความเสื่อมและจุดสิ้นสุด อาณาจักรฟูนันเริ่มเสื่อมอำนาจลงในราวพุทธศตวรรษที่ 11 เมื่ออาณาจักรเจนละ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำโขงตอนบน ได้เข้าครอบครองและผนวกอาณาจักรฟูนัน ทำให้ความรุ่งเรืองของฟูนันสิ้นสุดลง และมีการก่อตั้งแคว้นและอาณาจักรอื่นๆขึ้นมาแทนที่ อย่างไรก็ตาม ระบบความเชื่อและรูปแบบการปกครอง ที่ได้รับอิทธิพลจากฟูนันก็ยังคงสืบทอดต่อไปในอาณาจักรเหล่านั้น โดยสรุปแล้ว อาณาจักรฟูนันเป็นอาณาจักรโบราณที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นต้นแบบของรัฐขนาดใหญ่ และเป็นประตูรับอารยธรรมอินเดียเข้ามาในภูมิภาคนี้ ก่อนที่จะส่งต่ออิทธิพลไปยังอาณาจักรและวัฒนธรรมอื่นๆ ในเวลาต่อมา